สวัสดีครับพี่น้องครับ พาพี่น้องมาเบิ่งเก็บใบส้มปล่อยพี่น้องครับผม อันใบส้มปล่อยสิไปใส่ต้มไก่พี่น้อง นี่นะครับผมมักเล็บแมวก็มีเด้อพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งไกลๆนำกันเลยพี่น้องไป เนี่ยครับพี่น้องยอดพี่น้อง มันจะเป็นคล้ายๆชะอมเลยพี่น้อง เป็นน้ำหนามพี่น้อง
แต่ว่ามันสม
แต่ว่าเวลาใส่ต้มไก่นะแซ่บเลยล่ะพี่น้องนี่ ใบส้มปล่อยครับผม
ๆไปต้มไก่ยังไปต้มไก่บ้าน
ต้มไก่บ้าน
แต่ว่าการไก่มีหรือยัง
ไก่ก็ไปหา
ต้องไปซื้อก่อนเดี๋ยวต้องไปซื้อก่อนนี่ก่อนเดี๋ยว
เอาตัว เออไปซื้อไก่กันตัว
ซื้อไก่มาต้มเนาะ
เออ เนี่ยต้มใส่ใบส้มปล่อยเลย
ใบส้มปล่อยได้อพี่น้อง
ใส่พี่น้องมึงใกล้ๆดู
นี่น้ำไหลคัก
อืมเออ ปลาใบส้มปล่อยพี่น้อง มื้อนี้พากันเข้าโคกแล้วครับผม
ขอปลา
เข้าป่าเข้าโคกพี่น้อง ใบส้มปล่อยบ้านเฮาครับ นี่โอ้ยอดหนึ่งโอ้
เรานี่ก็ได้หลายแล้ว
ยอดหนึ่ง
หลายแล้ว น้ำไหลคักโอ้ย เนี่ยใส่บะหมี่สมคักแล้วเนี่ยเสีย
พี่ทางพี่ก็มี เอาทางพุ่นบ่
โอเค เอาประมาณนี้ละได้แล้ว
ใส่
ได้
นี่นี่มึงใกล้ๆดู
ตัวนี้ก็ได้นี่เอาตัวนี้นั่นก็ได้
เดี๋ยวเด้อ เออ
ยอด โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
ใบส้มปล่อยพี่น้อง
แก้กลางๆได้อยู่นี่
นั่นใบนี่บ่บ่นผู้ลางคนเขาเจ้าไปกินกับมัน กับเห็นไหมกับลาบกับหยังไหมแม่นบ่แม่นอยู่เด้เนาะ ทางฝั่งประเทศลาวไหม
ไม่รู้ อือฮึ
นี่นี่นี่เอาวันนี้นี่ นี่ทางฝั่งประเทศลาว
หนาดีค่ะ
เอาไปกินกับลาบกับหยังพี่น้อง
กินได้อยู่บ่
กินได้เขาเจ้ากินกับลาบกับหยังไหม ลาบงัวลาบหยังไหม นี่แหละพี่น้อง ใบส้มปล่อย นี่ยอดนี่กองลงมาให้พี่น้องเบิ่งนี่ นี่พี่น้อง มันจะอมมันแล้วครับผม คล้ายๆจะอมเนาะ
นี่ห้อยก็เด็ดเอาอยู่เลยเนี่ยพี่เจ้าก็จะคงจะไปใส่ต้มไก่หรือมั้ง
แต่ออกเปรี้ยว กินออกเปรี้ยวๆพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งอันนี้นะพี่น้องใส่ๆพี่น้องเบิ่งดู
เนี่ยหลายแล้ว หลายแล้วเนี่ย
เอามือนิ่งๆนี่ นี่พี่น้อง นี่เราไปส้มปล่อยพี่น้อง ยอดอ่อนงามเลย เดี๋ยวสิหาไก่มาต้มครับมื้อแลงครับ นี่ส้มปล่อยสวยๆ เอาสู้ไปสมปล่อยบ้างนี่มันละ
อ๋อ
เออ สมปล่อยสวยๆพี่น้อง
น้ำร้ายขนาด
เออ เกี่ยวหัว อันนี้อันนี้บักเล็บแมวพี่น้องเดี๋ยว เอาเอาเอาเด็ดบักเล็บแมวให้พี่น้องมันดู เนี่ยพี่น้อง
เดี๋ยวบ่ดกปานใด
บักเล็บแมวพี่น้อง
ต้องเอานี้ไป
ไปโอ้ถือนี่ไปดู ถือนี่ไปเดี๋ยวสิลองกินมึง เนี่ยมันดีดเด้อ ดีดน้ำปักเลย โอ้พี่น้อง
กินแบบบ่ต้องล้างนะ
บักเล็บแมวปะบักเล็บแมวโคกบักเล็บแมวนั้น
บ่บ่ปลา
ช่วงนี้มันกำลังสิเป็นเพิ่มเป็นสุกนี่แหละพี่น้อง เพราะว่ามันหลังจากเกี่ยวเขามาแล้วมันก็ติ ประมาณนี้แหละครับผม เนี่ยพี่น้องเอามาลองซีมมึงครับ
ล้างก่อนบ่
บ่ต้องล้างก็ได้
คนหลาย
ตัดจังซี่แล้วอยู่บ้านนอกมันต้องกินแบบนี้เนาะพี่น้อง เดี๋ยวเราลองกินมึงครับ แซ่บเลยพี่น้อง อืม อืม โอ้ ตำเนาะพี่น้องเนาะ อืมโอ้ ต้องตำอย่างเดียว อืม สมๆพี่น้องแซ่บๆ เออหน่วยสุกมันมึงดู อืม หน่วยสุกนะพี่น้อง หน่วยสุกก็หมดเท่านั้นเอง หน่วยสุกดำๆพี่น้อง กิน อืม
อืมเก็บได้หลาย
สุดยอดเอากินพี่น้องมั้งเนี่ย
เคี้ยวบักหลายดิมาพี่ต้นนี้
งาไหลพี่น้อง
มันมีไหมวะ
เอียง
นี่ต้นนี้บักหลายเลย เก็บแมว
ใส่ต้นใดไหล
เนี่ยต้นนี้หลาย
ใส่ต้นใด
เนี่ยหลายค่ะเขียวๆนี่ได้ไหมกระสุนกว่านี้
ใช่ละ
เนี่ย เนี่ยต้นเขียวนี่หลายนี่แต่ว่าท่านได้สุก
โอ้ต้นนี้มันเขียวต้นนี้
นี่ แม่นออกอ่อนอยู่แต่ต้นนี้กำลังเฮิมนี่
ต้นนี้มัน ต้นนี้มันเขียวพี่น้อง
เขียวดกอยู่
อืม บักเล็บแมวเขียวปึ๊ดเลย
แม่นนี่นี่หมองนี้มีนี่ นี่ หมองนี้กำลังเฮิม
โอ้มองนี่ก็ไหลพี่น้อง ไหล หน้านี่หน้าบักเล็บแมวแหละพี่น้องหน้าบักเล็บแมวหน้าบักทันเด้อพี่น้อง ไหลครับผม น่ากิน ผมก็เก็บไปน้ำกินไปน้ำละครับพี่น้อง นะครับผม แซ่บดีพี่น้องกินเลยครับ อืม อืม สุดยอดเลย ตำใส่ปลาแดกเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
ยำกินข้างในมันเลย อืม
แล้วก็
โอ้ แซ่บแซ่บพี่น้อง เล็บแมว เดี๋ยวฟังทั้งนี้มีแต่ต้นบักทันพี่น้อง เดี๋ยวจังหน่อยเขาสิมาเก็บบักทันพี่น้อง แต่ตอนนี้มันทันได้สุกอยู่ครับผม มันเพิ่งเกิดพี่น้อง ต้นบักทันหลายครับ เดี๋ยวจังหน่อยเขาก็มาเก็บบักทันเฮ้ยโอ้สะเดาเอาบ่ แต่สะเดาว่าทันได้เกิดยอดมั้ง หลายเติบพี่น้องพี่น้องเนาะ โอ้แซ่บๆพี่น้อง เอาพี่น้องเฮา คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่ครับพี่น้องสวัสดีครับผม